ตัวนี้ Vigo ปี 12 ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ Vigo ถอดออก 5 ตัว กรองแวคแคมที่ใช้ได้กับรถโตโยต้าเครื่อง D4D นะครับไทเกอร์ D4D Vigo รีโวฟอร์จูเนอร์ รถตู้ คอมพิวเตอร์ โมกน้อยมาเจตตี้อินโนวาเครื่องดีเซลครับใช้ได้หมดเลย นี่ ถอดออกทั้งหมด 5 ตัว ถ่ายคลิปไปลง YouTube เนี่ย
ครับ ผมเห็นในนั่นแหละ
<laughs> อ๋อเหรอเห็นใน YouTube เหรอ
ครับ
ก็เลยอยากลองใช่ไหม
ที่ว่า มาจากนู่นมันรถมันเก่าแล้วด้วยครับ
อ๋อ
นั่นแล้วก็เลยครับ
เดี๋ยวลองดูว่าเปลี่ยนแล้วมันแตกต่างกันยังไง
ครับ
คนไม่เชื่อเยอะเฮ้ยแค่นี้มันจะดีขนาดนั้นเหรอ
มันก็ไม่น่าเชื่อนะเนาะ
ใช่
มันก็เป็นผลได้กองมัน
ที่เขามาลองกันก็เพราะแบบนี้แหละ
ครับ
มันจุดเล็กๆไงพี่ แต่จุดเล็กๆนี่แหละ ที่สำคัญ
มันมีตัวหนึ่งอยู่บ้านมันมีตอนหนึ่งอ่ะ
ลูกดีป่ะ
อันเดียวกัน
นี่สภาพของที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยพี่ดูสภาพเห็นไหม
อ๋อ ครับ
มันแตกมันตันมันดันจนแบบโอ้โห
อืม
นี่ครับรถพี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ซื้อมาสภาพเป็นแบบนี้เลย
ครับ ตั้งแต่พร้อมรถเลยเนี่ย
เดี๋ยว ถือลูก ตัวนี้เราก็ถอดด้านบนเป็นแบบเซนเซอร์นะครับ
ครับ
ดึงลงตรงๆเลยอึ๊บอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้เป็นท่อร่วมไอดี
อืม
ก็ดึงออก โอ้ยรถไม่เคยเปลี่ยนจะแน่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ย มาดูตัวกรองครับ นี่ดูนี่
อืม
เห็นไหมลูกนี่ น้ำมันเยิ้มเลยนี่คือมันตันแล้วครับตันแล้วมันดันออกอย่างเงี้ย
ครับ
ดันออกเดี๋ยวห้องเครื่องก็เละหมดเลยเนี่ย ตัวนี้ เอาสายสีอะไรพี่ สีดำ
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้นะสีนึงเนาะ
ครับ
นี่ตัวกรองของเรานะครับหนึ่งชุดเราจะมีกรองอลูมิเนียมหนึ่งแล้วก็แถมไส้ให้สองแล้วก็สายยางหนึ่งเส้นนะครับ สายยางหนึ่งเส้นลูกค้าต้องเอาไปตัดนะครับวัดแล้วก็ตัดนะครับแต่ละรุ่นจะใช้ไม่เหมือนกัน ต้องวัดก่อนแล้วค่อยตัด ถ้าลูกค้าตัดก่อนเดี๋ยวพอตอนติดตั้งแล้วมันใส่ไม่ได้ ตัวกรองเราสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ ข้างในนี่มีไส้กรองให้ 40,000 โลพี่ถอดตัวนี้ทิ้งแล้วตัวที่ผมแถมให้ไป2ตัวเอามาใส่ตัวหนึ่ง ทั้งหมดก็มาเอาที่นี่ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยยาวๆ
ครับ โอ้มันจะหมด
ฟรีเลย
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> 40,000-50,000 โลอ่ะ บางคันเขามาเปลี่ยนบ่อยนะพี่บางคันเขาวิ่ง เหนือวิ่งใต้อย่างงี้ไงเขาวิ่งทุกวัน
แต่รถอันนี้ไม่ได้ค่อยได้วิ่ง
อ๋อถ้าไม่ค่อยได้วิ่งก็ยาวๆเลยพี่
ก็จะมีลูกสาว
ครับ
เอาไปใช้
อ๋อ นี่สายยางเข้าไปตัวนี้ตัดสายยางตัดแบ่งครึ่งเลยครับก็ต่อเข้าอย่างนี้ได้เลย
อืม
ขนาดท่อยางที่เราให้ไปเท่ากับท่อเดิมเลย ถ้าลูกค้าไม่สบายใจ
ไอตัวหมุนนี่เราหมุนแค่ตึงมือใช่ไหม
ใช่ครับหมุนแค่ตึงมือพอ ถ้าท่อยางลูกค้ากลัวหลุดก็เอาเทปไทยรัดเอาก็ได้ แต่ร้านเราไม่ได้รัดให้เพราะว่ามันตึงมันแน่นอยู่แล้ว
ครับ ไอตัวเกลียวปีเนียมนี้ต้อง
ใช่ เดี๋ยว ตัวนี้ต้องปรับเอ็นกองก่อนนะครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราใส่ตำแหน่งเดิมตอนปิดฝาครอบเครื่องนะมันจะทับสายไง
อืม
ถ้าทับสายทีนี้รถวิ่งไม่ออกเลย ถ้าสายพับหรือสายหลุดเนี่ย รถวิ่งไม่ออกอย่าให้สายพับสายหลุดพอ เอ็นนิดนึง เอ็นแค่นี้พอ พอตัวกรองก็ใส่ได้เลย ปั๊บ ตัวนี้ก็เข้ากับท่อรวมไอดี ด้านล่าง ด้านบนก็วัดก่อนนะครับค่อยตัด ถ้ามันยาวไปก็ นี่ครับ นี่ครับแล้วถ่าย แต่ถ้ายาวไปก็ตัดนะครับเพราะถ้าสายยาวเดี๋ยวมันเกะกะ นี่ ตั้งเขานี่เรียบร้อยครับติดตั้งง่าย นี่เลย ตัวนี้เป็น Vigo นะครับปี 2012 เรียบร้อย